ปั้นจั่น ปรมะตัดใจเลิก ‘โจมิ เผยสาเหตุนี้ปิดฉากรักทั้งที่คบกันมานานค่ะทำเอาหลายคนช็อกไปตามๆกันเมื่อล่าสุดใน IG ของปั้นจั่นได้ออกมาโพสต์ภาพในรายการศึก 12 ราศีคือภาพของพระเอกหนุ่มมาดเข้ม ปั้นจั่น ปรมะพร้อมเผยว่าโสดแล้ว1เดือน ปั้นจั่น ปรมะเล่ากลางรายการศึก 12 ราศีขณะบันทึกเทปรายการในวันนี้ได้ยุติความสัมพันธ์กับแฟนสาว ‘โจมิ หลังออกทริปกระชับความสัมพันธ์ที่ญี่ปุ่นเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาแต่ไปด้วยกันไม่รอดเพราะเข้ากันไม่ได้ยัง hurt อยู่ทั้งคู่นั้นสำหรับปั้นจั่นก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วค่ะว่าความรักตอนนี้ก็ happy ดีได้เห็นตามโซเชียลไม่เรียกว่าคลั่งก็ทำตามปกติเปิดเผยเราก็ต้องให้เกียรติพร้อมทั้งเผยถึง plan แต่งงานว่าที่จริงก็มี plan แต่ปั้นบอกว่าเวลานี้ปั้นรับละครทีละเรื่องเวลาที่เหลือไปซ้อมกอล์ฟที่ซ้อมเพราะอยากให้ไปได้ดีจริงๆแล้วบางทีก็มีน้อยใจบ้างนิดหน่อยเพราะเราซ้อมกีฬาเยอะคือผมเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมกับแฟนได้แต่เวลาซ้อมกีฬาชอบทำคนเดียวบางทีเวลาเลยอาจจะน้อยเพราะเรานั้นซ้อมเยอะคุยกันแล้วค่ะเขาเข้าใจกันดีเพราะเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นกีฬาเหมือนกันนั่นเองค่ะ